สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน วันนี้นางก็จะพาพี่ๆทุกคนไปไถสวนกันค่ะ เพราะว่านางจะไปไถสวนเพื่อเตรียมแปลงปลูกผักกันค่ะ ถึงสวนกันแล้วค่ะทุกคน ไปไถสวนกันค่ะ แปลงนี้นางก็จะปลูกผัก จะมีผักบุ้ง ผักชี ต้นหอม แล้วก็มีถั่วฝักยาวค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านได้ค่ะ เพราะว่าสามารถเก็บผักจากสวนไปทำกับข้าวได้ค่ะ นางลืมบอกไปค่ะพี่ๆทุกคน นอกจากสินค้าคูโบต้าจะใช้ดี มีมาตรฐานแล้วเนี่ย เขายังมีระบบสะสมคะแนนด้วยค่ะ โดยเอาคะแนนที่ได้มาลุ้นโชคทองกับคูโบต้าแฟมิลี่ ตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะพี่ๆทุกคน ทุก 100 คะแนนจะได้สิทธิ์ลุ้นทองหนึ่งสิทธิ์ค่ะ แลกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ ไม่เพียงแค่ลุ้นโชคทองนะคะ คะแนนยังสามารถลุ้นเที่ยวฟรีกับคูโบต้าแฟมิลี่ได้อีกด้วยค่ะ ลุ้นเที่ยวเนี่ยจะใช้คะแนน 3,000 คะแนนค่ะ ได้หนึ่งสิทธิ์นะ
แลกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2567
เพียงแลกคะแนนง่ายๆ สามารถทำตามนุ่นได้เลยค่ะ
เข้าไปแอปเขียวสยามคูโบต้าค่ะ แล้วกดคำว่าคูโบต้าแฟมิลี่ แล้วก็กดคำว่าแลกรางวัลค่ะ แล้วก็แลกคะแนนลุ้นโชคทองค่ะ แล้วก็แลกของรางวัลจ้ะ แล้วก็แลกสิทธิ์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ยืนยันการแลกคะแนนค่ะ แล้วก็จะมีรหัสหกตัวส่งไปที่เบอร์โทรจ้ะ แล้วก็กรอกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็กดยืนยันจ้ะ แค่นี้เป็นอันที่เรียบร้อยจ้า สำหรับใครที่อยากแลกคะแนนลุ้นเที่ยวฟรีนะคะ ก็กดเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดคำว่าลุ้นเที่ยวฟรีจ้า แล้วกดแลกของรางวัลค่ะ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยจ้า แลกสิทธิ์นะคะ แล้วก็ยืนยันการแลกคะแนนค่ะ แล้วก็จะมีรหัสเหมือนเดิมค่ะ ส่งไปที่เบอร์โทรนะคะ เราก็กรอก แล้วกดยืนยันจ้า เสร็จแล้วก็เป็นอันที่เรียบร้อยจ้า น
นอกจากลุ้นทองและลุ้นเที่ยวฟรีกับคูโบต้าแฟมิลี่แล้ว เขายังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดอะไหล่และเสื้อแจ็คเก็ต และรางวัลอื่นๆ พี่ๆอย่าลืมไปแลกคะแนนกันนะคะสำหรับลูกค้าคูโบต้า ส่วนพี่ๆคนไหนที่ยังไม่เป็นครอบครัวคูโบต้า มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ คูโบต้าดูแลลูกค้าดีมากๆเลยค่ะ และศูนย์บริการก็ครอบคลุมทั่วประเทศเลยค่ะ หลังจากที่นางไถเสร็จแล้วนะคะ นางก็จะไปเปลี่ยนผานออกค่ะ เพราะว่าจะใส่โรตารี่ต่อจ้า เพราะว่าจะไปเตรียมปั่นนานะคะ เห็นไหม คันเดียวออกมาทำงานคุ้มเลยค่ะ ไม่ว่าจะแทกมันสำปะหลัง ไถนา ปั่นนา หรืออัดฟาง ลากรถ บรรทุกรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า รถคูโบต้าคันเดียวเอาอยู่จ้า พี่ๆอย่าลืมไปแลกคะแนนลุ้นโชคทองกันเยอะๆนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อน เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย